Bitcoin พุ่งแรงนะครับล่าสุดแตะไปถึง สี่หมื่นสี่พัน เหรียญเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับหลังจากมีข่าวดีมากมายเช่นทางเทอร่านะครับจะนำ Bitcoin เข้าถึง สิบ billion ด้วยนะครับและล่าสุดเนี่ยกาวหนักๆจากคุณปูตินเลยนะครับบอกว่ามีโอกาสนะครับที่จะพิจารณาเอา Bitcoin มาซื้อขายน้ำมันของรัสเซียด้วยเกิดอะไรขึ้นในคลิปนี้เล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีทุกคนนะครับผมคิมฮะคุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องการเงินและอนาคตไปด้วยกันครับในคลิปเนี่ยขอเจิมเนี่ยเกี่ยวกับ Bitcoin ครับล่าสุดเนี่ยราคาถือว่าร้อนแรงนะครับแต่ที่ สี่หมื่นสี่พันสามร้อย เหรียญแล้วครับและสัญญาณทางเทคนิคยอดฮิตของชาวไทยนะครับ ซี ดี ซี Action Zone เนี่ยก็กลับตัวเป็นสีเขียวเช่นเดียวกันครับคำถามคือว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับท่ามกลางความขัดแย้งเรื่องของสงครามนะฮะเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยทรัพย์สินเสี่ยงต่างๆดูเหมือนจะสะดุดดูเหมือนจะหัวทิ่มกันไปเรื่อยเลยนะครับเอาอันแรกก่อนนะนั่นคือทางรัสเซียนั่นเองครับซึ่งหลายคนทราบอยู่แล้วนะครับว่าช่วงหลังๆรัสเซียเนี่ยโดนแบนอย่างหนักหน่วงนะครับทำให้เขาไม่สามารถใช้เครื่องมือสื่อกลางต่างๆในการโอนเงินชำระเงินข้ามประเทศได้เลยครับแต่ทางกลับกันในรัสเซียเนี่ยมีสินค้าจำพวกพลังงานจำพวกทรัพยากรธรรมชาติที่เยอะมากและเป็นที่ต้องตาต้องใจของใครหลายคนหรือหลายคนก็อยากจะซื้อเกี่ยวกับรัสเซียแต่ว่าโดนคว่ำบาตรไปก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับและต้องยอมรับเลยนะครับว่าการเกิดสงครามการ sanction พวกนี้เนี่ยทำให้ราคาน้ำมันทั่วโลกเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นนะครับทำให้ประเทศที่บริโภคน้ำมันเยอะหรือนำเข้าน้ำมันเยอะๆอย่างเช่นญี่ปุ่นเองเนี่ยนะครับก็ถือก็อดครวญเลยขอให้ราคาน้ำมันเนี่ยผลิตเพิ่มหน่อยได้ไหมจะได้ราคาร่วงลงกว่านี้ครับจริงๆถ้าพูดถึงการคว่ำบาตรการ sanction นะครับก็ต้องยอมรับว่าก็มีหลายประเทศที่คว่ำบาตรเช่นในกลุ่มยุโรปเองก็ตามนะครับแต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังเนี่ยหลายประเทศที่ทำการรังเกียจเดียดฉันท์รัสเซียเนี่ยก็ยังซื้อน้ำเข้าน้ำมันหรือก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียอยู่ดีครับก็ประมาณว่าเกลียดตัวกินไข่นั่นแหละนะครับทำให้ปูตินเนี่ยนะฮะก็ออกกฎเลยว่าต่อไปเนี่ยประเทศที่แบบ unfriendly นะครับหรือว่าไม่เป็นมิตรหรือพูดอีกอย่างนึงคือที่ sanction รัสเซียนั่นแหละนะครับถ้าคุณจะซื้อแก๊สธรรมชาติของรัสเซียเนี่ยคุณต้องซื้อเป็นรูเบิลเท่านั้นครับพอประกาศเท่านั้นแหละนะครับรูเบิลเนี่ยก็เรียกว่าแข็งโป๊กกลับขึ้นมาเลยครับล่าสุดเนี่ยหนึ่งร้อยรูเบิลต่อหนึ่งดอลลาร์เลยครับอย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าโลกเราเนี่ยไม่ได้ขาดแคลนน้ำมันนะครับแต่โลกเราขาดแคลนน้ำมันราคาถูกนั่นเองเนาะถ้าน้ำมันราคาแพงเนี่ยบางครั้งเศรษฐกิจอะไรมันก็ไปไม่ไหวนะครับในขณะที่ทางจีนเองนะหรือทางอินเดียเองเนี่ยก็ทำการนำเข้าน้ำมันราคาถูกจากทางรัสเซียอยู่เนี่ยนะครับเออว่าจะใช้เงินหยวนในการซื้อขายนะครับหรือใช้รูเบิลเองก็ตามครับดังนั้นเนี่ยประเทศหลายประเทศเนี่ยนะครับก็ต้องการน้ำมันของรัสเซียเพราะว่ามีราคาถูกแต่ว่าถ้าคุณจะซื้อรัสเซียเนี่ยคุณก็ต้องไปหวดไปซื้อรูเบิลมาก่อนครับและไม่พอทำนอกจากนี้เนี่ยทางตุรกีเองก็จะมาเข้าร่วมระบบในการซื้อน้ำมันของทางรัสเซียด้วยนะครับซึ่งหากมองจุดๆนี้จะเห็นภาพว่าเออรัสเซียนี่มีแต้มต่อกับนานาประเทศพอสมควรเรื่องด้านพลังงานราคาถูกนะครับแล้วก็มีโครงข่ายการขุดเจาะน้ำมันเป็นอันดับสองของโลกด้วยครับแต่ที่น่าสนใจที่สุดก็คือการพิจารณาในการนำบิตคอยน์นะครับมาซื้อน้ำมันแล้วก็แก๊สธรรมชาติของรัสเซียอีกด้วยครับคือซึ่งก่อนหน้านี้นะครับทางปูตินเองก็มีท่าทีที่จะบอกว่าอนุมัตินะครับหรือว่าเปิดกว้างเรื่องคริปโตเคอเรนซีและก็ทางบิตคอยน์ด้วยและอีกนัยหนึ่งเนี่ยนะครับประเทศรัสเซียเนี่ยก็เป็นประเทศที่แบบมีการขุดบิตคอยน์เป็นล่ำเป็นสันด้วยครับมีคำพูดคือนึงครับคุณไบรอันอาร์มสตรองนะครับเป็น ซี อี โอ ของ Coinbase นะครับได้ออกมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยคนทั่วไปในชาวรัสเซียเนี่ยนะ เขาใช้คริปโตเคอเรนซีในชีวิตปัจจุบันแล้วนะครับเพราะว่าค่าเงินของเขาเนี่ยมีปัญหาแล้วก็ collapse นั่นเองครับถ้าลองวิเคราะห์ดูว่าถ้าบิตคอยน์เข้ามาเนี่ยเป็นสื่อกลางในการเข้าซื้อแลกเปลี่ยนเนี่ยมันจะเปลี่ยนโฉมอย่างไรนะครับคือระบบเนี่ยหลายคนก็แซวไปว่าเฮ้ยใช้พร้อมเพย์ดิพร้อมเพย์ถูกกว่าโอนขายได้แบบว่าทั่วประเทศค่า fee ถูกแล้วก็เร็วด้วยถูกไหมครับแต่คุณต้องยอมรับก่อนว่าในพร้อมเพย์เนี่ยมันใช้ระดับโลกไม่ได้นะครับและถ้าวันนี้เนี่ยคุณจะซื้อขายน้ำมันจากรัสเซียเนี่ยคุณจะไว้ใจระบบของรัสเซียหรือเปล่าหรือคุณจะไว้ใจรูเบิลหรือคุณจะไว้ใจหยวนหรือเปล่าซึ่งบางครั้งเนี่ยอันนี้พูดยากครับแต่ถ้าเป็นเงินสกุลกลางเป็นระบบกลางเช่นบิตคอยน์เนี่ยนะครับเออมันก็ไม่ต้องมีตัวกลางไม่มีใครควบคุมได้คุณยังทำงานแบบ trustless นะครับหรือไม่ต้องไว้ใจกันได้ครับนั่นนี่อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่งครับของประเทศที่แบบว่าไม่อยากจะซื้อขายน้ำมันกับรัสเซียแบบเป็นโจงครึ่มมีตัวตนและคุณก็ซื้อขายมันด้วยบิตคอยน์เองก็ได้เช่นเดียวกันครับเหมือนตอนนี้เนี่ยระบบการของโลกเนี่ยเริ่มแยกออกเป็นสามระบบอย่างเห็นได้ชัดแล้วนะครับหนึ่งก็คือระบบดอลลาร์ระบบ สวิฟต์ ก็ทำไปเลยนะครับสองคือระบบหยวนของจีนและก็ของรัสเซียอาจจะจับมือโครงข่ายกันนะครับแต่ระบบนี้เนี่ยต่อให้ไม่ใช่ระบบดอลลาร์นะครับแต่ด้วยความน่าเชื่อถือเองหรือว่าก็ต้องมีความโน้มเอียงมีความ centralized ควบคุมโดยทางจีนกับรัสเซียเนี่ยทำให้คนหลายคนเนี่ยอยากได้น้ำมันราคาถูกก็จริงแต่ว่าก็ลำบากใจที่จะเข้าไปใช้ระบบอะไรแบบนั้นนะครับดังนั้น Bitcoin อาจเป็นตัวเลือกหนึ่งตัวที่สามครับสำหรับทางสายกลางที่ไม่ต้องเชื่อใจใครเลยครับซึ่งรัสเซียเนี่ยก็รู้ดีนะครับว่าเรื่องของ branding หรือความน่าเชื่อถือของระบบของตัวเองเนี่ยก็จะมีข้อกังขาคำถามเยอะแต่ถ้าเป็นอีก Bitcoin ล่ะรัสเซียอันนึงสายนึงก็ซื้อได้นะครับ Bitcoin ก็รับได้เนี่ยเฮ้ยมันก็ดูเหมือนจะมีจุดแข็งแล้วก็จุดได้เปรียบค่อนข้างเยอะเลยครับซึ่งหลายคนในประเทศไทยก็ยังบ่นว่า Bitcoin มันผันผวนนะใครจะอยากรับซื้อเป็น Bitcoin นะไม่เป็นกลัวครับรัสเซียเนี่ยรับซื้อแล้วนะครับถึงแม้จะผันผวนหนักก็ตามนะครับเพราะว่าในระบบการเงินระดับโลกเนี่ยนะครับเราก็ใช้สินค้าที่ผันผวนตลอดนะครับเช่นข้าวสาลีข้าวบาเล่ข้าวโพดน้ำมันทุกอย่างที่พูดมา sugar พวกนี้มันผันผวนหมดครับแต่เขามีพวก option มีพวก future ครับในการประกันในการ hedging ราคานั่นเองนั้นบิตคอยน์ผันผวนเนี่ยในการซื้อขายระหว่างประเทศเนี่ยเบเบครับไม่มีปัญหาอะไรเลยครับแต่นอกจากนั้นครับจะมีข่าวของผู้ก่อตั้ง Terra นะครับคุณโดคอนซึ่งช่วงหลังๆเนี่ยโปรเจกต์ Terra หรือว่าเหรียญ Luna เนี่ยก็เติบโตค่อนข้างรุนแรงจะแตะ all time high อีกแล้วนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับเขาก็วางแผนจะซื้อ Bitcoin มูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์นะฮะเพื่อเพิ่มทุนสำรองกับ ยู เอส ที ด้วยนะครับแต่ขอเล่าให้ฟังก่อนนะครับว่าตัว Terra เนี่ยครับเป็นเจ้าของโปรเจกต์เรื่องของตัว Stable Coin ยู เอส ที นะครับซึ่งตัวตัวนี้ก็ใช้เรื่องของอัลกอริทึมนะครับในการ back ค่าเงินหรือ peg ค่าเงินเนี่ยให้มันเป็นหนึ่ง ยู เอส ดี หรือว่าหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ที่แท้จริงนะครับแต่ภายหลังๆเนี่ยก็เริ่มมีปัญหาเรื่องของความน่าเชื่อถือในการ back ด้วยใช้เหรียญของตัวเองนะครับเขาก็เลยทำการซื้อ บี ที ซี หรือ Bitcoin เนี่ยจำนวน หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญเนี่ยเพื่อจะมา back สกุลเงิน ยู เอส ที ของเขาด้วยนะครับซึ่งมองจริงๆก็คล้ายๆกับพวกธนาคารกลางครับที่มีทองคำมาแล้วก็ออกเงินสกุลของตัวเองถูกไหมซึ่ง Terra เนี่ยก็ทำอะไรคล้ายๆกันครับจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญเนี่ยเป็นจำนวนเงินมหาศาลมากๆเลยนะครับมหาศาลขนาดที่ว่า คุณไมเคิลเซเลอร์เนี่ยจาก MicroStrategy นี่นะครับที่ผู้ที่ถือเป็นสถาบันที่ถือ Bitcoin อันดับหนึ่งของโลกเนี่ยยังมีไม่ถึงเลยนะครับล่าสุดคุณไมเคิลเซเลอร์มีประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น Bitcoin นั่นเองนะครับซึ่งตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็อยู่ประมาณสัก สี่ billion ดอลลาร์นะครับและถ้าหากผู้ก่อตั้ง Terra พูดจริงๆเนี่ยนะครับ สิบ billion ก็หมายถึงมากกว่า MicroStrategy ถึง สอง เท่าเลยครับถือว่าบ้ามากๆครับอีกทั้งนะครับท่ามกลางความขัดแย้งท่ามกลางสงครามเรื่องของ currency crisis ต่างๆนานานี่นะครับ ซี อี โอ ของ BlackRock เนี่ยก็ผู้จัดการกองทุนที่ใหญ่สุดในโลกนะครับชื่อคุณ Larry Fink เนี่ยก็ได้ออกมาบอกนะฮะว่าตอนนี้เนี่ยมีวิกฤตเรื่องของการเมืองโลกนะครับเรื่องของการเกิดเงินเฟ้ออย่างรุนแรงเนี่ยนะฮะทำให้พวกระบบ Global Digital Payment Network เนี่ยเติบโตอย่างรุนแรงครับพอพูดปุ๊บเนี่ยพอคมข่าวกับ Terra พอดีเนี่ยนะครับก็ให้พวก Ethereum ก็พุ่งขึ้นเช่นเดียวกันครับซึ่งในขณะเดียวกันนะครับในทางของ On-Chain Analysis เนี่ยนะฮะล่าสุดเนี่ยมีจำนวน Bitcoin ถึง หกหมื่นหนึ่งพัน Bitcoin เนี่ยถูกดึงออกจากสภาพคล่องในการเทรดทั่วไปอีกด้วยครับแล้วก็ทำ all time low ในรอบหลายปีเลยนะครับอีกทั้งในฝั่งของคนขุดเหมืองนะครับก็ยังมีการเก็บรักษาสะสม Bitcoin ไปเรื่อยๆอีกด้วยไม่ขายด้วยครับซึ่งเจนภาพ Bitcoin เนี่ยนะครับก็มีการเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆจากประเทศประเทศหนึ่งที่รับนะครับก็เริ่มมีการยอมรับเป็นการซื้อขายในระดับโลกนะฮะถึงแม้ว่าโลกเราเนี่ยจะมีการแตกแยกนะครับแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแต่ Bitcoin เนี่ยก็ถือว่าไม่ได้เลือกข้างอะไรจะมีคำหนึ่งที่พูดว่าคุณไม่ได้แบน Bitcoin นะครับแต่เพียงแต่ว่าคุณแบนตัวเองจาก Bitcoin เท่านั้นเองซึ่ง Bitcoin เนี่ยมันไม่สนนะครับว่าผู้ใช้จะเป็นใครนะครับเป็นคนดีคนไม่ดีคนอเมริการัสเซียจีนใช้ได้หมดเลยนะครับหรือว่าจะเป็นหมาตัวหนึ่งก็ใช้ Bitcoin ได้ครับถ้ามันกดเป็นนะฮะและสุดท้ายเนี่ย Bitcoin จะกลับตัวเป็นขาขึ้นได้หรือเปล่าเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นกันดูนะครับถ้าเบรก สี่หมื่นห้าพัน ไปก็น่าสนใจครับวันนี้ขอบคุณที่คนนั่งฟังจนจบนะครับมาสรุปคลิปคลิปนี้กันดีกว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้างนะฮะในคลิปนี้พูดถึงการเติบโตของคริปโตเคอเรนซีโดยเฉพาะ Bitcoin นะครับเพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยดีดตัวกลับมาที่ สี่หมื่นสี่พัน แล้วนะครับล่าสุด สี่หมื่นสี่พันหกร้อย แล้วนะครับหลังจากการที่มีข่าวนะว่ารัสเซียเนี่ยกำลังพิจารณาในการที่จะนำ Bitcoin เป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนซื้อขายน้ำมันของเขาด้วยนะครับก็ถือว่าเลี่ยงเลี่ยงระบบดอลลาร์นะครับซึ่งรัสเซียเนี่ยก็ถือว่ามี pain point อย่างหนักนั่นคือเกิดการ sanction นะครับห้ามใช้ระบบ SWIFT ห้ามใช้ช่องทางดั้งเดิมนะครับในการซื้อขายน้ำมันครับแต่ถึงแม้จะโดนแบนถึงแม้จะโดนห้ามนะครับก็มีบรรดาลูกค้าต่างๆมากมายที่แบบว่าต่อหน้าเนี่ยก็คือโกรธเกลียดรัสเซียแต่เบื้องหลังเนี่ยยังซื้อน้ำมันรัสเซียอยู่ครับเพราะแท้จริงแล้วเนี่ยโลกไม่ได้ขาดน้ำมันนะครับแต่โลกขาดน้ำมันราคาถูกนั่นเองทำให้ทางกลุ่มของอินเดียจีนหรือตุรกีเนี่ยนะครับก็ยังซื้อน้ำมันจากรัสเซียในราคาถูกนะครับประหยัดโดยอาจใช้หยวนรูเบิลหรืออาจจะเป็นทองคำในการแลกเปลี่ยนอยู่ครับแต่รัสเซียเองก็มี pain point นะครับว่าถ้าใช้ระบบของตัวเองเนี่ยระบบที่ร่วมกันระหว่างจีนกับรัสเซียเนี่ยนะครับในความน่าเชื่อถือเนี่ยหลายคนก็ยังตั้งเป็นข้อคำถามนะกันเนาะก็ไม่กล้าใช้อะรวมศูนย์นะแต่ถ้าเป็น Bitcoin แล้ว Bitcoin เป็นเหมือนเป็นตัวกลางที่ trusted นะครับหรือไม่ต้องเชื่อใจใครเป็น decentralized ไม่ใช่ของจีนไม่ใช่ของรัสเซียและไม่ใช่ของอเมริกานั้นน่ะคนทั่วไปอาจจะสามารถพึ่งพาระบบของ Bitcoin ได้มากกว่าระบบของอื่นนั่นเองครับและตอนนี้ภาพรัสเซียเนี่ยมีการผลิตพลังงานอันดับต้นๆของโลกนะครับแล้วก็มีการขุดเจาะอันดับสองของโลกอีกด้วยดังนั้นถ้า Bitcoin เนี่ยซื้อขายน้ำมันรัสเซียได้ก็ไม่แน่นะครับว่าทำให้การเติบโตมันจะโตได้มากกว่านี้อีกเยอะเลยครับและไม่พอนะครับมีข่าวเรื่องของ Terra นะผู้ก่อตั้ง Terra นะคุณโดควอนเนี่ยนะครับก็ได้ทำการประกาศว่าจะเอาเงินจำนวน สิบ billion ดอลลาร์นะครับหรือว่า ห หมื่น ล้านเหรียญเนี่ยในการเข้าซื้อ Bitcoin เพื่อจะมาเป็น back นะครับเป็นทรัพย์สินที่มาค้ำประกันตัว ยู เอส ที หรือเงิน stablecoin สูตรของเขาเองด้วยครับซึ่งถ้าพูดได้เป็นความจริงนะครับก็จะมีปริมาณ Bitcoin ที่เขาเก็บซื้อเก็บเนี่ยนะครับมากกว่าจำนวนของ MicroStrategy ที่เป็นผู้ถืออันดับหนึ่งของโลกที่ประมาณสี่ billion ดอลลาร์ครับเห็นภาพว่าความบ้าคลั่งในการเข้าซื้อ Bitcoin เป็นหลักประกันเนี่ยเริ่มที่จะฟูมฟักขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว และไม่รู้ว่าจะมีใครที่แบบบ้าบิ่นเข้ามาซื้ออย่างนี้อีกนะครับและสุดท้ายนะครับจำนวน Bitcoin ใน Exchange เนี่ยก็เริ่มจะร่อยหรอในรอบหลายๆ ปีทำ all time low อีกด้วยนะครับเห็นภาพว่าสภาพคล่องเนี่ยเริ่มจะน้อยลงไปน้อยไปเรื่อยๆแล้วครับโอเคแต่จะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยก็ไม่รู้นะอาจจะร่วงก็ได้อาจจะขึ้นก็ได้เราติดตามกันดูตอนต่อไปนะครับนี่ขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะและใครอยากฟังความรู้เชิงลึกก็สามารถกดสมัครสมาชิกในวงในข้างล่างนี้ได้เลยเพียงแค่เดือนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับก็จะมีคอนเทนต์พรีเมียมนะที่จาก research ระดับโลกมาคุยกันมาเมาส์กันแล้วก็มีกลุ่มปิดในการรับรู้แลกเปลี่ยนกันนะครับหรือถ้าใครอยากจะมาสมัครสมาชิกเพื่อจะมาสนับสนุนกันเองก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับขอบคุณทุกคนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.